สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับก็วันนี้นะครับใครที่ได้ Kamasu ไปแล้วนะครับแล้วอยากปรับเปลี่ยนสายนะครับผมจะมาสอนให้ในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างง่ายนะครับไม่ต้องมีเครื่องมือเปลี่ยนสายก็สามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับใครที่ยังแบบเออคิดอยู่ว่าจะ Kamasu สวยไหมนะครับผมรับรองว่าไม่ต้องคิดแล้วนะครับสวยมากจริงๆนะครับคือในคลิปเนี่ยสวยยังไงนะครับตัวจริงสวยมากกว่านะครับก็บอกได้เลยว่าเรือนนี้ของมันดีจริงๆนะครับก็วันนี้เราจะเปลี่ยนสายกันในตามที่ผมเคยเอาให้ดูนะครับเป็นสาย นาโต้ เบอร์ยี่สิบสองนะครับเป็นห่วงบอนส์นะครับซึ่งตัวนี้จะไม่ลอกนะเป็นสายอย่างดีนะครับที่ผมขายอยู่ด้วยกับนาฬิกานะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับวิธีการเปลี่ยนของสายเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้ไขควงปากแบนเล็กๆนะครับก็อันนี้ผมรับรองว่าเพื่อนๆมีแน่นอนนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับสายของ รุ่นนี้นะครับมันจะเป็นมาเป็นแบบสายหนังนะครับซึ่งสายหนังเนี่ยเวลาเรากดแบบเนี้ยเราจะเห็นในปลายสลักแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายพอเรากดนิดนึงเนี่ยสายมันเป็นหนังเนาะมันค่อนข้างที่จะให้ตัวไม่เหมือนสายสเตนเลสแต่ถ้าเป็นรุ่นสายสเตนเลสเนี่ยมันจะมีในตำแหน่งช่องว่างมาให้นะครับถ้าช่องว่างเนี่ยเราก็เอาไขควงเนี่ยแหย่ไปตำแหน่งนั้นแต่ถ้าเกิดใครที่มีในส่วนของตัวการ เครื่องมือเปลี่ยนสายแบบเนี้ย ก็ง่ายหน่อยนะครับก็บีบออกก็จะเร็วหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสายบ่อยๆนะครับก็ถ้าอย่างดีๆก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับถ้าอย่างไม่ดีเนี่ยผมไม่แนะนำนะมันจะทำให้ตัวเรือนเป็นรอยได้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับก็ให้กดนะครับกดอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะเห็นปลายข้างหนึ่งโผล่ออกมานะครับพอเราเห็นเนี่ยเราก็เอาไขควงเนี่ย ยันงัดในตำแหน่งที่มันชิดกับตัวตัวหูสายนะครับเวลาเรางัดเนี่ยมันไม่เป็นรอยนะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าชอบชอบมันมันเป็นรอยจริงๆมันไม่เป็นรอยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรางัดในตำแหน่งที่เรางัดเนี่ยแล้วเรากดอยู่เนี่ยมันก็ยังจะไม่โดนกับตัวเรือนนะครับเว้นแต่เพื่อนๆไม่ได้งัดอะผลักออกแบบผลักออกไปตรงๆแบบเนี้ยโดยโดยการใช้งัดนิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้หูสายเราเป็นรอยได้แต่ถ้าเกิดเรางัดแล้วก็แล้วเราค่อยๆดึงออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับแล้วก็ยันออกมานะครับแบบเนี้ยเวลาเรายันออกมาเสร็จเนี่ยอ่ามันค่อยถึงจะดีดออกมาในตำแหน่งที่เราเอาออกมาแล้วนะครับมันจะไม่เป็นรอยนะครับอ่าออกมาหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เอาออกมานะครับ ก็เอาออกมาแล้วทั้งสองข้างนะครับก็วิธีการก็คืออย่างนี้นะครับ กด แล้วก็ผลักกดแล้วก็ผลักออกกดแล้วก็ผลักออกนะครับมันจะไม่เป็นรอยแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรอยมันก็จะเป็นรอยในส่วนของตัวข้างในนะครับซึ่งนั่นเป็นนาฬิกาของเราเองเนี่ยอันนี้ไม่ซีเรียสแต่ถ้าเกิดเราทำให้คนอื่นเนี่ยมันจำเป็นต้องไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้เราต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องมือที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหาได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมาเปลี่ยนสายกับผมหรือทางร้านเนี่ย ผมจะมีเครื่องมือดีกว่านี้นะ จะเอามาจับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ใครที่แบบสามารถทำตามได้เอง แล้วก็หาได้แถวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ พอเราออกมาเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็เอาตัวสลักเนี่ยจากสายเนี่ยออกมา ครั้งแรกเราก็เอามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนเอาออกเลยครับ อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็เอาไขควงเหมือนเดิม ยันเข้าไป ยันก่อนนะครับ ยันนะครับ ยันก่อน ล็อก ล็อกไว้ก่อนนะ เอามือล็อกไว้ก่อน แล้วก็กดยันเข้าไป นะครับ ยันแล้วค่อยๆ ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ ไหล พอ พอมันเข้า เข้ากับในตัวเรือนปุ๊บเนี่ย เราค่อยปล่อยนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะลงล็อกพอดีนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอาสลักออกมานะครับ อันนี้มันเป็นนาฬิกาของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสบายใจบางที่เนี่ย ผมหาเครื่องมือไม่ได้ ผมก็เอาแบบ ในส่วนของตัวปลายเล็บอย่างเงี้ย บางทีก็ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ถึงแม้จะไม่มีเล็บนะ ก็ ก็กดเข้าไปเลยครับ คือมันเป็นนาฬิกาของเราอะ เราจะเปลี่ยนแบบเร็วๆอะ เนี่ย มันก็เข้าไปละนะครับ อ่ะ จบนะครับ นี่คือเราเปลี่ยนของเราเอง มันจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวสายมานะครับ สายของทางผมเนี่ยจะเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะ มีเนื้องานที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เวลาเราใส่เนี่ย ถ้าเราเห็นตำแหน่งนี้นะครับ มันจะค่อนข้างเล็กอยู่นะครับ เพื่อนๆต้องปรับตรงนี้นิดนึงนะ ระวังห่วงตรงนี้หายนะครับ มันจะ ถ้าเกิดเราเอาอย่างนี้ออกมาเนี่ย ระวังห่วงมันหายนะครับ เนี่ยนะครับ ระวังห่วงตัวนี้มันหายนะครับ เอาออกมาก่อนนะครับ ระวังห่วงมันหายนะ อ่า ไม่มี ไม่มีอะไรให้นะครับ ตัวนี้นะ มันจะมากับสายนะครับ แล้วเราก็ปรับออกมานิดหน่อยนะครับ ปรับออกมานิดหน่อย นิดนึง ลองไปเรื่อยๆนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ นาฬิกาของเราเราลองปรับเล่นเองนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เอาออกมาประมาณนี้ ถ้าดูว่ามันน้อยไปหน่อยก็ลองปรับออกมาอีกหน่อยถ้าลองประมาณนี้ดูนะ ลองประมาณนี้ จากตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการก็คือเราเอาห่วงอันนี้กลับเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอานาฬิกาเนี่ยใส่ตำแหน่งนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยลอดด้านใต้อย่างนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วห่วงที่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็เอาสายนี้มาใส่เข้าตรงนี้ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นาฬิกาเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตัวสายกับตัวสายนะเพื่อลองดูเห็นไหมครับมันจะมันจะพอพอมันจะ ค่อนข้างที่จะ balance กันนะ ถ้าเกิดใครปรับยาวกว่านี้นาฬิกาก็จะเลื่อนลงมาแล้วครับแล้วตรงนี้ก็จะเลื่อนลงมาอีกนะครับอันนี้เราเราต้องดูว่าสายเวลามันพับในตำแหน่งที่สุดท้ายเนี่ยมันพอดีกับข้อแขนเราไหมนะครับซึ่งเราสามารถเลื่อนได้อย่างที่ผมบอกนะครับเลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะเราลองมาใส่บนข้อมือดู ผมขอปรับออกมาหน่อยหนึ่ง อ่า ก็มาใส่กับข้อมือดู เนี่ย นี่นะครับสวยมากนะครับโคตรสวยนะครับกับนาฬิกากับสายเรือนนี้กับสายเส้นนี้นะครับแล้วก็เอาเข้ามาห่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับมันพอดีนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่ผมปรับบ่อยๆมันก็เลยรู้ว่าเออมันควรจะปรับในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งมันมันพอดีมากๆนะครับเนี่ยพอดีคือยังไงคือปลายหูอะปลายสายอย่างเงี้ยนะครับมันเข้ารูแล้วมันจะไม่ล้นออกมาไม่ล้นออกมาคืออะไรมันจะไม่ล้นออกมาเพื่อที่เราจะพับไปอีกรอบนึงนะครับคือสายเส้นเนี่ยความยาวของเขาเนี่ยมากำลังดีกับคนข้อแขนคนไทยนะครับซึ่งมันจะมีสายยาวกว่านี้ด้วยนะครับแล้วก็มีสายหลายไซส์มากนะครับที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะพอดีกับคนบ้านเราคือไม่ต้องพับนะครับสามารถปรับในส่วนของตัวห่วง แล้วก็ให้มันพอดี กับข้อแขนได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากปรับเปลี่ยนสายเองแล้วก็ซื้อสายไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กับสายของเพื่อนๆได้นะครับหรือว่ากับนาฬิกาเรือนอื่นๆได้เหมือนกันนะครับสายสเตนเลสเราก็เอาออกอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องงัดแล้วก็กดแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกนะครับมันก็จะมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ในส่วนของตัว Kamasu นะครับเรือนนี้นะ สวัสดีครับ